ยินดีต้อนรับ ครูแกนนำเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ของโครงการสนับสนุน การพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง หรือ TSQP รุ่นที่ 2 ผมทิติธีระเทียน นักพัฒนาครูของมูลนิธิโรงเรียน Starfish Country Home ขอนำคุณครูทุกท่านเข้าสู่บทเรียนในโมดูลที่ 3 เรื่องหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนและการประเมินผล ก่อนอื่นผมอยากจะให้ทุกท่านสังเกตรูปที่อยู่ด้านซ้ายมือของผม ขอเปรียบเทียบ สัตว์ต่างๆเหมือนกับ ห้องเรียนของเรา สัตว์ต่างๆเปรียบเสมือนนักเรียนของเรา และที่หน้าห้องเรียนก็มีคุณครู คุณครูได้แจ้งกับผู้เรียนว่า จะทำการประเมินผู้เรียนเพื่อให้เกิดความยุติธรรมมากที่สุด ขอให้ ผู้เรียนทุกคนปีนต้นไม้ ท่านคิดว่า ผู้เรียนทุกคนมีความเท่าเทียมและเสมอภาคกันหรือไม่ ใช่แล้วครับ ผู้ที่ได้เปรียบก็คือผู้เรียนที่มี ทักษะเหมือนกับลิงนะครับ แต่ผู้เรียนที่จะเสียเปรียบก็ เหมือนกับผู้ที่เป็นเหมือนกับ ปลาที่อยู่ใน โหลแก้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าผู้เรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ถ้าเรามาพิจารณารูปแบบของการเรียนรู้ของผู้เรียน เราจะเห็นว่าผู้เรียนแต่ละคนมีรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน โดยเราสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็น 4 รูปแบบ เช่น ผู้เรียนที่ชอบดู นะครับ จะเรียนรู้ได้ดีเมื่อเขา ดูนะครับ หรือว่า คุณครูสาธิตนะครับ และให้เขาสังเกตนะครับ ผู้เรียน กลุ่มที่ 2 เป็นผู้เรียนที่ชอบฟังนะครับ ชอบฟังเรื่องราวต่างๆนะครับ จดจำได้ดีเมื่อมีการ ฟังเรื่องราวผูกโยงความรู้ต่างๆออกมาเป็นเรื่องราว ผู้เรียนกลุ่มที่ 3 ก็คือผู้เรียนที่แม้จะฟังหรือว่าดูแล้วก็ยังอาจที่จะจดจำหรือว่าเรียนรู้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้เขาได้ลองเขียนได้ลองอ่านด้วยตนเอง แล้วเขาจะเกิดการเรียนรู้ที่ดีและเกิดการจดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น และส่วนสุดท้ายก็คือผู้เรียนที่ชอบที่จะลงมือทำนะครับ ผู้เรียนที่ชอบวิชาที่เป็นลักษณะของการที่ใช้พลังกาย หรือว่าได้มีประสบการณ์เข้าไปร่วมกับกิจกรรมเหล่านั้นนะครับ ซึ่งคุณครูก็จะต้องเลือกเทคนิคการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน นอกจากรูปแบบการเรียนรู้ที่ผู้เรียนแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันแล้ว ผู้เรียนแต่ละคนยังมีความถนัดหรือความฉลาดที่แตกต่างกันด้วย โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ นักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านสติปัญญาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้ ระบุไว้ว่า มนุษย์จะมีความฉลาดแตกต่างกันถึง 8 รูปแบบ หรือที่เราเรียกว่าทฤษฎีพหุปัญญา ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ที่ดีคุณครูควรจะจัดการเรียนรู้ที่สามารถเอื้อให้ผู้เรียนแต่ละคนสามารถพัฒนาได้ตามศักยภาพ ความถนัดและความสนใจของตนเอง ดังนั้นการเรียนรู้สมัยใหม่ จะต้องเป็นการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน เก่งในแบบฉบับของตัวเองนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาผู้เรียนให้เหมาะกับความถนัด หรือว่าความ ชอบหรือ learning style ที่มีความแตกต่างกันนั่นเอง นอกจากนี้ยังต้องมีการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้กับผู้เรียน โดยมีการระบุจุดประสงค์ บอกเป้าหมายในการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ทราบ เมื่อผู้เรียนเกิดความเข้าใจว่าสิ่งที่ตนเองเรียนรู้ไป จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องใดได้ ก็จะเกิดความสุขหรือว่าสุขภาวะนั่นเอง ในส่วนที่ 3 ก็คือเมื่อเขาเรียนรู้แล้ว เขาจะต้องสามารถนำไปใช้เป็น หรือว่านำไปใช้ประยุกต์กับชีวิตในชีวิตจริงได้นะครับผม และส่วนสุดท้ายก็คือ ผู้เรียนจะต้องสามารถเรียนรู้แล้วเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็เกิดความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตในโลกซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วนะครับ เขาจะต้องสามารถที่จะนำความรู้ทักษะ หรือว่าคุณลักษณะที่ได้จากการเรียนรู้นี้ไปสามารถที่จะปรับตัวเพื่อให้ ใช้ชีวิตในสังคม หรือว่าใช้ชีวิตในโลกในปัจจุบันได้ ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ในปัจจุบันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากการเน้นองค์ความรู้แต่อย่างเดียว เป็นลักษณะของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของฐานสมรรถนะ ลักษณะการจัดการเรียนรู้ ในรูปแบบของฐานสมรรถนะ มีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยจากการจัดการเรียนรู้ที่เป็นลักษณะของ Content Base ที่อาจารย์คุ้นเคย นะครับ โดยลักษณะของฐานสมรรถนะจะเป็นการนำประยุกต์ความรู้ทักษะและคุณลักษณะต่างๆ มาปฏิบัติ หรือว่า แก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อให้เกิดความสำเร็จหรือว่าเกิดการทำสิ่งต่างๆ ที่ต้องการได้ประสบความสำเร็จนั่นเอง โดยคุณครูจะมีบทบาทสำคัญก็คือเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ และกำหนดเกณฑ์การปฏิบัติ หรือระดับการปฏิบัติได้ของผู้เรียน ดังนั้นจะเห็นว่าลักษณะของการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ตามความแตกต่างระหว่างบุคคลนั้น คงจะต้องมีลักษณะของการจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย มีการประเมินผลการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับรูปแบบการเรียนรู้หรือว่าความถนัดหรือความฉลาดของผู้เรียนแต่ละบุคคล โดยผู้สอนอาจจะเปลี่ยนจากการสอนบรรยาย เป็นลักษณะของการเป็นโค้ชเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง เมื่อเราพูดถึงการประเมินผลการเรียนรู้ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราสามารถประเมินผลได้โดยง่าย ก็คือเรื่องของความรู้และทักษะของผู้เรียน แต่สิ่งที่เราอาจจะประเมินผลได้ยาก อาจจะเป็นในเรื่องของคุณลักษณะ หรือทักษะอื่น ๆ ที่เป็นลักษณะของทักษะที่อยู่ด้านภายในของตัวผู้เรียน ยกตัวอย่างเช่น ทักษะทางด้านอารมณ์และสังคม เพื่อให้สามารถที่จะประเมินการเรียนรู้ได้อย่างรอบด้าน นอกจากคุณครูจะเป็นผู้ประเมินทักษะหรือว่าความรู้ของผู้เรียนแล้ว เราอาจจะต้องเปิดโอกาสให้กับผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่จะสะท้อนสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ออกมาจากภายใน ดังนั้นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อาจจะแบ่งออกได้เป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือการจัดการเรียนรู้ที่ผู้สอนคุ้นเคยมากที่สุดก็คือการประเมินผลการเรียนรู้ หรือว่า assessment of learning ซึ่งเป็นการประเมินผลการเรียนรู้เพื่อการตัดสิน หรือว่าเป็นลักษณะของ summative assessment ซึ่งใช้ในการประเมินผลการเรียนรู้ปลายทางนั่นเอง ว่าผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามที่กำหนดไว้ในบทเรียนหรือว่าหลักสูตรหรือไม่ ในส่วนที่ 2 ก็คือการประเมินผลเพื่อการเรียนรู้ เป็นลักษณะของการเรียนไปประเมินไป ซึ่งเป็นการประเมินผลในระหว่างการเรียนหรือที่เราเรียกว่า formative assessment ซึ่งลักษณะของการประเมินผลเพื่อการเรียนรู้นี้เองจะเป็นตัวที่คุณครูสามารถประเมินผู้เรียนในระหว่างการเรียนรู้ และปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะกับผู้เรียนแต่ละคน รวมทั้งใช้เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบว่าผู้เรียนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินในแต่ละจุดในแต่ละส่วนของบทเรียนแล้วหรือยัง และคุณครูใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจที่จะจัดการเรียนการสอนต่อในรูปแบบใด ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับผลการประเมินที่เป็นลักษณะของ formative assessment และในส่วนที่ 3 ก็คือการประเมินผลในฐานะของกลไกในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งลักษณะนี้นี่เองเป็นลักษณะที่เราอยากจะส่งเสริมให้คุณครูใช้เยอะๆ ก็คือการให้ผู้เรียนได้ประเมินตนเอง หรือสะท้อนสิ่งที่ตนเองได้เรียนรู้ในระหว่างการจัดการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการ STEAM Design Process ลักษณะของการประเมินผลในฐานะกลไกการเรียนรู้นั้นจะอยู่ในส่วนของ Redesign and Reflect ลักษณะของการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้รอบด้านนี้ นอกจากจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนก็คือการประเมินผล การประเมินผลการเรียนรู้ การประเมินผลเพื่อการเรียนรู้ และการประเมินผลในฐานะของกลไกการเรียนรู้แล้ว คุณครูยังต้องเลือกเครื่องมือต่างๆ ให้เหมาะสมกับสิ่งที่คุณครูจะประเมิน เช่น การประเมินกระบวนการ คุณครูอาจจะต้องเลือกเครื่องมือที่เป็นแบบบันทึกการเรียนรู้ แบบสัมภาษณ์ แบบสังเกต หรือแบบประเมินการ กระบวนการการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่ 2 เป็นการประเมินการปฏิบัติ หรือการแสดงออกของผู้เรียน อาจจะใช้เป็นแบบสังเกต หรือแบบประเมินการปฏิบัติที่คุณครูเคย ทำไว้อยู่แล้ว ในส่วนที่ 3 เป็นส่วนของการประเมินความรู้ ซึ่งเป็นส่วนที่เราคุ้นเคยที่สุด อาจจะใช้เป็นแบบทดสอบ หรือว่าใช้เป็นแบบสอบถาม เพื่อให้ผู้เรียนสะท้อนสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ออกมา และส่วนสุดท้ายเป็นการประเมินชิ้นงาน หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน ซึ่งอาจจะใช้เป็นแบบประเมินชิ้นงาน หรือว่าแบบบันทึกการเรียนรู้ ทั้งนี้รูปแบบของการจัดการเรียนการสอน ควรจะมีการสอดคล้องให้เหมาะสมกับชีวิตจริงของผู้เรียน ที่เราเรียกว่าการจัดการเรียนรู้ตามสภาพจริง ซึ่งจะเหมาะสมกับการประเมินผู้เรียนตามสภาพจริงด้วย เพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามสภาพจริง และการประเมินผลตามสภาพจริง ขอให้ท่านผู้อำนวยการคุณครูและศึกษานิเทศ โปรดศึกษาบทเรียนใน Starfish Lab 3 บทเรียนด้วยกัน คือการจัดการเรียนการสอนแบบ PBL การจัดกิจกรรม Starfish Maker และการประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนในบทเรียนต่างๆ ใน Starfish Lab ได้เลยครับ